ฮะ ไม่ได้ดิ
เขาสร้างภาพ
จะได้อัพโหลดดิ
เขายังคือหนักอยู่หนู มันเอาไปขึ้นรถมันเอาไปขึ้นตาซังเขามันสิหนักเลยบ่
พ่อ พ่อได้ขายแล้วบ่ปีนี้เนี่ย พ่อได้ขายแล้วบ่ตอนเกี่ยว
ขายนะ
ได้เท่าใดได้จักแสน
เขาก็ได้สี่หมื่น ขายหน้าโลกเตียง
หน้านี่ขายแล้วบ่
หน้าอื่นในหมื่นห้า
หน้าอุ้ยได้หมื่นห้า
เออ
เอาผลผลิตไปให้เล่มี่แล้วบ่อ่ะ ส่งข้าว
หนักอยู่ด้วย สอบมันหนักกว่าข้างใน
เขาว่าแหงว่ามันหนักกว่าสอบไม่เป็นเลย
มอนหายไปไหนอ่ะ โดนกินแล้วเหรอไปไหน
หายใจไม่ได้ นั่นก็สอบหมู่บ้านไง
ข้าวเหนียวคือบนหนักบนไหน
ไปเล่นกับหมูปิ้ง ไม่ได้ใส่เตรียมไป ไหนเสื้อกันหนาวหนูอะ อะไร เสื้อกันหนาว
ไหนน้องจะลง
ไหนเสื้อกันหนาวหนู
แม่เอาไว้หลังรถแล้วค่ะ มัน
สิบสี่สิบเจ็ด
มันเลอะ
จะใส่อะไรก็ได้ มันไม่ใช่อันนี้นะแม่แต่ก็ใส่ได้ น่ารักดี เสร็จยัง สีขาว จริงๆอันนี้เอาไว้ไปนะแม่
หมูปิ้ง หมูปิ้งโดนรถเหยียบ
เอาอันนี้ วางเสื้อไว้ก่อน
ว่าแตกได้ยัง รู้หรือเปล่า
ยังไม่ได้หยุดเลย มันหนั ว่าโตมาก
โอ้ เบิ้ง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 แก้วตอกมาแก้วตอกมา
ไปพอเข้ามา ก็ต่อให้พอเข้าเลย
มันหนักกระสอบมาดิ
เสียหายไปหนึ่ง
สอบให้อ้วน
บ่ขึ้นกำแก้วสอบเอาตอกไว้พอ
สอบให้พอเข้าเลย
นี่นี่นี่อยู่นั่น
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม
สอบอ้วน
ตอบว่ามันจะเออจะเอาขึ้นทั้งกำก่อน
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
สอบมันนะอ้วนนะ
มัดบ่ดีกับน้องเลย
พ่อห้าว
อืม
แม่ห้าวไปใส่
เมียไปสวน
กระบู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 
แม่ไปสวน หนูจะทำอะไร
มันก็อยู่ดีๆ
จะไปน้ำ
นะเนี่ยหมูปิ้ง
ตุ๊ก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  มันเที่ยว พอเถอะ
ไอ้ในสิบสามสอบนี่
สิบสามแล้วเกิน
เออบ่ บ่รุ่นนี้นี่ ว่าก็ได้ห้าสอบนี่
พอสอบจังไดอ่ะ
นี่ทั้งเครื่องนี่
บัลเลอร์
ว่าก็ได้ห้าสอบทั้งเครื่องนี่ทั้งเลยสิบสามสอบ
หนูต้องเอาสิบสามสอบ
เป็นตัวโบน
น่ารักอ่ะ
บอ
จะเอากลับบ้านร้อยเอ็ดหมดเลย
ถ้าก็มัน
กับพ่อเร็ว
ถ้ามันก็สิบ่เบิด
แต่เป็นยังไง
หน่อยบ่ได้ พอแล้ว
ท่านถือ
สี่
อันพ่อมันสิเอาใส่สี่เที่ยวนี่ กาใส่สามเที่ยว
แม่แม่ทำให้หน่อย แม่ทำให้หน่อย